อัปเดตรถไฟไทยลาว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการเปิดเดินรถไฟเพิ่มระหว่างไทยและลาวมาฝากทุกท่านนะครับ คือช่วงนี้ก็มีข่าวออกมาเป็นระยะระยะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมามัดรวมข่าวจากหลาย ๆ ที่ว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับการเปิดเดินรถไฟเพิ่มระหว่างไทยและลาวอะไรบ้าง เริ่มจากข่าวจาก Facebook Page ข่าวนวัตกรรมขนส่ง Daily News และเพจอุดรธานีอัปเดต โดยแจ้งข่าววันที่จะมีการเปิดเดินรถไฟเพิ่มระหว่างไทยและลาว ซึ่งจะเป็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ โดยจะเป็นขบวนรถไฟที่ หนึ่งสามสาม ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ในคืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เวลา สามทุ่มยี่สิบห้า นาที และจะถึงหนองคายตอนเช้าเวลา เจ็ดโมงห้าสิบห้า และถึงสถานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด)เวลา เก้าโมงห้า นาที และขบวนรถไฟที่ หนึ่งสามสี่ ออกจากสถานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด)เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้า นาที ถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เวลา เจ็ดโมงสามสิบ นาที ส่วนค่าโดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงสถานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด) สำหรับรถไฟชั้น สาม คาดว่าน่าจะไม่เกิน สามร้อย บาท และมีข่าวการแจ้งกำหนดการเดินรถไฟจากสถานีอุดรธานีของไทย ไปยังสถานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด)ของสปป.ลาว โดยเป็นขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่เจ็ด และ หนึ่งสี่แปด โดยขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่เจ็ด อุดรธานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด) ออกจากสถานีอุดรธานีเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงสถานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด)เวลา สิบเจ็ดจุดห้าห้า ส่วนขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่แปด เวียงจันทน์(คำสะหวาด)ถึงอุดรธานี ออกจากสถานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด)เวลา เก้าโมงสามสิบห้า นาที และถึงปลายทางที่สถานีอุดรธานีเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้า นาที ส่วนรายละเอียดเรื่องค่าโดยสารยังไม่มีนะครับ คงต้องรอการประกาศจากการรถไฟอย่างเป็นทางการอีกครั้ง แล้วก็เดิมเนี่ยเราก็จะมีรถไฟที่ข้ามจากไทยไปสปป.ลาวอยู่แล้วนะครับ วันละสี่ขบวน ระหว่างสถานีหนองคายไปถึงสถานีท่านาแล้ง ก็จะมีเที่ยวไปสองขบวน มีขบวนรถไฟที่ สี่แปดหนึ่ง ออกจากหนองคายเวลา เจ็ดโมงสามสิบ นาที ถึงท่านาแล้งเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า และขบวนรถไฟที่ สี่แปดสาม ออกจากหนองคายเวลาบ่ายสองสี่สิบห้า ถึงสถานีท่านาแล้งเวลาบ่ายสามตรง ส่วนเที่ยวกลับมีสองขบวน มีขบวนรถไฟที่ สี่แปดสอง ออกจากสถานีท่านาแล้งเวลา สิบโมง ถึงสถานีหนองคายเวลา สิบโมงสิบห้า นาที และขบวนรถไฟที่ สี่แปดสี่ ออกจากท่านาแล้งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงสถานีหนองคายเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ต่อไปคงต้องตามอีกทีนะครับว่าจะมีการปรับเวลาอะไรไหมหรือจะขยายระยะทางไปถึงสถานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด) กลางเดือนนี้น่าจะมีความชัดเจนขึ้นครับ มาต่อครับ อัปเดตอีกเรื่องจากที่ดูในแอปพลิเคชัน D-Ticket ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันจองตั๋วรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย ณ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ก็ได้มีการเพิ่มสถานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด)เข้ามาในระบบแล้วนะครับ แต่รายละเอียดข้อมูลตารางเวลาเดินรถรวมถึงค่าโดยสารก็ยังไม่มีข้อมูลในระบบนะครับ คาดว่าข้อมูลตารางเวลาและค่าโดยสารอย่างเป็นทางการน่าจะเพิ่มเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านทราบเรื่อยๆนะครับ ในใจตอนนี้ก็หวังว่าขบวน หนึ่งสามสาม และ หนึ่งสามสี่ ระหว่างสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์และสถานีเวียงจันทน์(คำสะหวาด) จะมีการเพิ่มตู้แอร์เข้ามานะครับ แล้วทุกท่านมีความเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ